อ่าอ่าเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่ม
Yeah.
A fish chicken.
อ่า chicken and
Mutton.
mutton.
माछा।
What is this?
Fish.
Fish.
อ่า
Uh,
White chicken.
Chicken.
Chicken
Chicken.
Mutton.
and
माछा माछा।
Chicken, mutton.
Mutton.
One mutton.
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 है chicken.
Chicken, chicken.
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 Fish अँ भयो कि भयो chicken उहाँ
Mutton.
है chicken.
อืม
Chicken.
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 มี นี่ครับปลา
ขออนุญาตนะเอาเลย
อืมอันนี้อะไรปลาทอดนะอันนี้ดานครับ แกงถั่วนะครับ เป็นของที่นี่ครับคนคน
เอาเอา
เนปาลต้องกินแกงถั่ว
แล้วป้าเล็กเอาความเอ่อที่ปลายเท้าป้าเล็ก เออฮะไปดันไปจนสุดสุดเลย
นี่แกงไก่ครับ
อันนี้ mutton อันนี้ chicken นี่ fish.
ไก่กินกันกับมือแล้วครับ
อุ่นนะ อุ่นอยู่นะคิด
อืม
แต่ป้า
นี่ครับ ดานแกงถั่ว แล้วก็อันนี้เหมือนแกงเหมือนฝรั่งแปลกๆเลยครับ นี่มัททอนนะครับ แกะ แกงแกะ
อืมถ่ายรูป
อืมกับข้าวอันนี้อะไรไม่รู้หน่อไม้ป่ะ
กาจะ
โอเค
Thank you thank you
อ๋ออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ทำไมไปโรงเรียน
ผักดอง ผักดอง เป็นผักดอง ก็บรรยากาศในร้านครับ
Roti.
No, it's okay. นี่ครับไก่ทอดจิ้มน้ำแกงก็ได้ มีผักมาด้วย แต่ต้องย้ำว่าสำหรับคนที่เคยชินกับอาหารแขกนะครับ ถ้ายังไม่เคยชินเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆ แนะนำว่าให้ซ้อมทานที่เมืองไทยก่อนมานะฮะ สั่งไข่เจียวมาเพิ่มครับ ก็เขาเจียวใส่หอมมาด้วย สั่งไข่เจียวมา work ครับ อร่อยดี กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมาก